บ้านอะไรบ้านปากช่องหล่มสัก หูอื้อพี่น้องครับขับรถขึ้นเขา อุ้ยสวยมากพี่น้อง เขาน้ำหนาวครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ พระอาทิตย์กำลังจะ พ้นขอบเขาแล้วนะครับ ลงมาจากเขา ลงมาจากไหนก็ไม่รู้จากนู่นแล้วมั้งพี่น้องครับนู่นละ อันนั้นผาแดงนะ ผมลงมาเมื่อกี้ผาแดง ผาแดงผาแดง สวยครับพี่น้องครับ มาได้ครึ่งทางแล้วครับ <laughs> พระอาทิตย์จะตกลงสุดขอบฟ้าไปแล้ว นักท่องเที่ยวกำลังทยอยกันมาครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับมันไม่เย็นเลยครับพี่น้องครับร้อนผมถอดเสื้อกันหนาว ออกมา2 รอบแล้วครับ รับอากาศ เย็นๆสักหน่อยมันกลับร้อน หรือว่าผมแต่งตัวใส่เสื้อกันหนาวมาเยอะเกิน ทำให้มันร้อนครับ อีกครึ่งทางครับ ไปเดินทางต่อครับ เดินทางต่อนักท่องเที่ยว ทยอยกันมาเที่ยวมาดู อันนี้ปากช่อง บ้านปากช่องลมสักครับ ต่อไปน่าจะเป็นสะพานห้วยตองที่สวยๆนะครับห้วยตอง สะพาน ห้วยตองนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมมาถึงตรงจุดชมวิวแล้วนะครับ สะพานห้วยตอง สะพานนี้เมื่อประมาณ 10 ปีเนี่ยมันรถ โดยสารลงตรงนี้เลยนะพี่น้องครับห้วยตองเนี่ย เขาเลยทำไอ้กันนี่ลงไปนู่นเลยครับพี่น้องครับ <laughs> รถโดยสารประจำทางจากขอนแก่น พิษณุโลกลงไปนี่ครับผม ดูก่อนดูก่อน มาถึงแล้วต้องจอดก่อน โอ้ รถเรา รถพี่เขาสวยๆเท่านั้นเลยครับ รถเขาสวยๆทั้งนั้นเลยครับเอ้ยเอ้ยอาลี่อาลี่ ของเรายังฮัมบาน่าฟิน ดูไปดูพี่น้อง อุ้ย เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับผม10 กว่าปีผมถึง นู่นครับสวยไหมครับพี่น้องครับ นี่ประมาณ10 ปีก่อนเนี่ยรถโดยสาร ขอนแก่นพิษณุโลก วิ่ง วิ่ง วิ่งข้ามนี้ไปนู่นเลยครับผมลงไปนู่นเลยผมตอนนี้ผมอยู่ที่แม่สอด รู้สึกว่าจะมีผู้เสียชีวิต เกือบยกคันนะ มาจาก ขอนแก่นพิษณุโลก ลงไปนู่นแล้วครับมากลางคืนตอนกลางคืนประมาณตี 2ถ้าจำไม่ผิด ผมอยู่แม่สอดตอนนั้นนะ โอ้โหลึกมากเลยครับสะพานนี้ เราแต่งตัวเท่กว่าเพื่อนเลยครับพี่น้องครับ จะว่าเป็น ซูเปอร์แมนก็ไม่ใช่จะว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่เชิงครับ ทั้งหมวกกันน็อก ทั้งผ้าพันคอเมื่อเช้ามันหนาวออกมาจากบ้านครับตี 4หนาว พอมาถึงนี่ ใส่ไปอย่างนี้เลยพี่น้องให้มันถึงบ้าน อ๋อดูครับ ผ้าพันคอลาย <laughs> ผ้าพันคอลาย ข้างหลังเราคือสะพานห้วยตองนะครับ มาถึงแล้ว สวยสวยสวยครับ หูอื้อพี่น้องครับ
ทำไมไม่ได้เขาเต็มเขาเลย ก็เดินผ่านไปหน่อยเลย
นักท่องเที่ยวก็ ฝั่งนี้จะมาจากภาคอีสานครับขึ้นทางเหนือส่วนฝั่งด้านหลังผมนี่ จะมาจากเหนือไปภาคอีสานสลับกันครับ ตรงนี้จะแบ่งระหว่างเพชรบูรณ์กับพิษณุโลก เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ สะพานห้วยตองครับ
ไกลกันไปไหน ไป ถ่าย
นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยครับ ดูท่องเที่ยวกัน ดูรถพี่เขา โคตรเท่เลยครับพี่น้องครับ ดูยี่ห้ออะไรที่ดูนะครับ ไม่ออกชื่อ รถพี่เขาเท่มากเลยครับ ส่วนรถผมนะ ยามาฮ่าฟิน <laughs> โคตรเท่เลยครับ ไปพี่น้องครับเดินทางต่อถึงได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน มันไม่หนาวนะครับ ผมอุตส่าห์ใส่เสื้อกันหนาวมาตั้ง 3-4 ตัวถอดเก็บไว้ในรถ ไป นักท่องเที่ยวก็จอดเก็บเป็นภาพแบบเดี๋ยวไอ้ พระอาทิตย์มันจะตกมันจะมองไม่สวยนั่นกำลังสวยครับรถกำลัง บรรยากาศ ไปเดินทางต่อครับ เดินทางต่อเดินทางต่อ รถเท่มากพี่ <laughs> ไปไหนครับนี่
ไปแม่สอดครับ
โอ้เท่มากเท่มากแม่สอดผมมาจากนู่นศรีสะเกษลงพิษโลกนี่ ใกล้ๆ
อ๋อมาจาก กรุงเทพแล้วไปมุกดาหาร
อ๋อสวยๆเลยครับ
แล้วกำลังจะไปแม่สอด
ครับครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้เขาเรียกฮาร์เลย์เนาะ นี่ของจริงของแท้เอาดูพี่น้องครับดูเอา
ครับ
โอ้มาตี 4อ่ะ <laughs>
ศรีสะเกษนะครับ
รถมันเยอะ ศรีสะเกษ ไปเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ
นี่เข้าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแล้วนะครับ ออกจากไอ้หล่มสักมาแล้วครับ เขาค้ออีก31 กิโล มืดก่อนครับ เพราะว่ามันหน้าหนาวมันจะมืดก่อน เส้นนี้เป็นถนน4 เลนเรียบร้อยแล้วครับทำ4 เลน มืดไวครับมืดไว มืดไวครับมืดไว จะมองเห็นพระองค์ขาวๆนะครับหลวงพ่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นฝั่งเขาลูกนู้นน่ะ มันน่าจะผ่านครับไปไวเนี่ยถ้าเกิดว่าแสงอาทิตย์ยังไม่หมดก่อนก็น่าจะเห็นครับ ตอนนี้เข้าเขต เขาค้อแล้วครับ ถนนหนทางค่อนข้างจะดีครับผม เมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมานี่ผมไปแม่สอดนี่มันไม่เป็นอย่างนี้นะมันเป็นถนนสองเลนอย่างนี้ ขับรถต้องระมัดระวังข้างๆเป็นเหวหมดลึกหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ทำ4 เลนนะ ค่อนข้างจะปลอดภัยดีครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ลมสักอากาศร้อนนะครับร้อนมากๆจอดเติมน้ำมันที่ไอ้ปั๊ม ร้อนเลยครับ โอ้พระอาทิตย์ออกมาแล้วครับตอนนี้แดด นี่ครับน่ะ เจอแล้วครับเจอแล้วน่ะ ขาวนู่นครับพระอาทิตย์น่าจะ มันพอดีครับ ขาว เลือดออกครับ นักท่องเที่ยวจอดซื้อของเยอะแยะครับ ครับ เยอะ ครับ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ โอ้อยู่นู่นครับ เห็นขาวๆนู่นเห็นไหมครับ ขาวๆนู่นแหละครับหลวงพ่อแต่ว่ามันอยู่อีกฝั่งถนนหนึ่งผม ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นรถมันเยอะครับ เดี๋ยวขากลับจาก ทำธุระเสร็จเดี๋ยวผมจะแวะให้ดูขากลับนะครับ ขากลับเดี๋ยวผมจะแวะนะครับ ขากลับมาจากทำธุระเสร็จ ผมจะแวะให้ถ่ายให้ดู แต่วันนี้มืดก่อนนะ มีแต่ขับรถผ่านครับขี่ขับรถผ่านแต่ว่าไม่เคยเข้าไปไหว้สักทีครับ วันนี้เรามีโอกาสเราก็ต้องไปท่องเที่ยว มีชีวิตอยู่แล้วก็ต้องท่องเที่ยวครับ รถเยอะครับ ทั้งขึ้นทั้งลง อันนี้ถึงเขาค้อแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกอะไรไม่รู้ตรงนี้ เขาค้อครับอำเภอเขาค้อโอ้สวย แต่ว่ามันค่อนข้างจะมี เมฆหมอกอะไรก็ไม่รู้ อากาศค่อนข้างจะเย็นอยู่นะครับวันนี้ครับเป็นหน้าร้อนนิดนะครับ แคมป์สนแคมป์สน อากาศดีครับใครชอบเย็นๆมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบบรรยากาศเย็นๆ ข้างล่างจะร้อนนะครับแต่ว่าข้างบนนี่เย็นเจี๊ยบเลยครับ อากาศดีครับ อันนี้จำสนเรียกจำสน ตลาดเทศบาล เจริญผิดหูผิดตาเลยครับตอนไอ้ เขาค้อนี่ครับ พระอาทิตย์กำลังจะ ไปครับ ปั๊มปตท.ครับปั๊มเดียว เย็ดนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาเขาดาวน์กันเยอะ เป็นไฟเขียวครับ 3 2 1 5 ทางไปอำเภอเขาค้อนะครับ